วันนี้เราก็จะมาพบปะพูดคุยกับ เราอดีตสามเณรแล้วก็อดีตพระภิกษุสงฆ์ ที่บวชในโครงการ โครงการนี้เป็นโครงการบรรพชาอุปสมบทประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ Wat Ram Poeng (Tapotaram) และโครงการนี้ไม่เป็นเพียง การสืบทอดประเพณีอันดีงามของพระพุทธศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งบ่มเพาะคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เยาวชนและ ประชาชนทั่วไป ซึ่งเมื่อ พวกเขานั้น ลาสิกขากลับไปใช้ชีวิต เป็นฆราวาสอีกครั้ง ก็จะได้นำหลักธรรมคำสอนและประสบการณ์ที่ได้รับ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นการสร้างคนดีสู่สังคม และวันนี้ เราก็จะได้นำทุกท่านนั้นได้มาพบปะพูดคุยอดีตสามเณร อดีตพระภิกษุสงฆ์และก็อดีตศีลจารณี มาเปิดใจเปิดความรู้สึก ที่ ทุกคนนั้นมีประสบการณ์ในการอยู่ในโครงการนี้ ก่อนอื่นเลย ก็จะได้นำพาทุกท่านนั้น ได้มาทำความรู้จัก กับน้องๆเหล่านี้
ครับ สวัสดีครับผมนายธีรพิชจันดี ชื่อเล่นชื่อเฟิร์สครับ เป็นคนเชียงใหม่ครับ
เป็นคนเชียงใหม่นะ เป็นการบวช ครั้งที่เท่าไหร่นะ
ครั้งที่สองนะครับ
ครั้งที่สองบวชเป็นสามเณรหรือบวชเป็นพระภิกษุ
เป็น สามเณรครับ
เป็นสามเณรครั้งก่อนเป็นสามเณรแต่ครั้งนี้เป็นพระภิกษุ
ครับผม
วันนี้ก็ได้ลาสิกขาลาเพศ เป็นฆราวาสแบบเดิม เป็นยังไงบ้างชีวิตตอนเป็นพระ
ก็ช่วงแรกๆยังไม่ค่อยชินครับ กับการปรับตัวที่จะต้องตื่นมาทำวัด หรือว่าใช้ชีวิตเป็นพระภิกษุนี้ครับ
อืมและตอนนี้ก็ได้ลา สิกขาแล้ว ชีวิตเป็นยังไงบ้างแตกต่างกันยังไงบ้าง
ก็ยังไม่ชินเหมือนเดิมครับ เพราะว่าช่วงที่เวลาที่ได้อยู่ก็เริ่มปรับตัวได้แล้วครับ
อืม
พอกลับมาเป็นฆราวาสก็รู้สึกว่า ก็ยังไม่ค่อยชินว่าต้องปรับทำตัวยังไงแบบวางตัวยังไงอย่างนี้ครับ
อืมก็ยังมีก็เรียกว่ามีกระแสอยู่ความเป็นพระอยู่ก็เลยยังเก้อเก้อเขินเขินก็ยังไม่เคย อ่าแล้ว สึกครั้งนี้เราคิดว่าจะกลับบ้านเลยหรือว่ายังอยู่วัดต่อ
อ่าต้องกลับบ้านเลยครับ
กลับบ้านเลยนะอ่าไม่ได้อยู่วัดสักวันสองวันก่อนแล้วค่อยกลับ
ครับ
อืม แล้วคิดว่าการบวชครั้งนี้ได้ประโยชน์อะไรไปบ้าง
อ๋อประโยชน์ที่ได้ก็เป็นเรื่องของแนวทางในการใช้ชีวิตครับว่าเราควรมีสติในการใช้ชีวิต
อืม อืม
เมื่อก่อนผมเคยคิดว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องไกลตัว
อืม
แต่พอได้กลับเข้ามาเป็นพระภิกษุก็ได้เรียนรู้ว่าบางอย่างมันไม่ได้เป็นของไกลตัวขนาดนั้นครับเรื่องสติการใช้ชีวิต
อืม ก็อยู่กับตัวเรานี่เอง
ใช่ครับ
อืมก็เหมือนหนังสือหนึ่งเล่มที่เราจะอ่านตอนไหนก็ได้แต่เรากลับไปอ่านแต่หนังสือเรื่องอื่น
ใช่
<laughs> แต่หารู้ว่าหนังสือเล่มนี้คืออยู่ในตัวเรานี่เอง เพราะงั้นนี่คือความเป็นจริงของชีวิตคนเรานั้นก็อยู่กับตัวเราจะดีจะชั่วจะเลวมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเพราะฉะนั้นการมาบวชครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ได้รับไปแล้วสิ่งใดที่เกิดความน่าจดจำที่มาในครั้งนี้
ก็คงเป็นพวกหลักคำสอนครับเรื่องการใช้ชีวิตเพราะว่ามีพระพี่เลี้ยงคนหนึ่งครับเคยบอกไว้ว่าถึงเราจะไม่เชื่อเรื่องภพหน้าหรือว่าภพที่ผ่านมางี้ครับอย่างน้อยการที่เราทำมีสติในวันนี้ก็เป็นการที่เราไม่เป็นคนประมาทในตอนนี้ครับ
อืม อืมก็อย่างน้อยก็เป็นการสอนเรื่องของความประมาทในตัวแล้วการดำเนินชีวิตตอนที่เป็นพระสงฆ์การตื่นนอนหรือการทำกิจวัตรประจำวันนี้มีปัญหาบ้างไหม
ไม่มีครับมีพระพี่เลี้ยงคอยช่วยเหลือตลอดเลยครับ
อืมคอยช่วยเหลือตลอดก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนเป็นความอดทนไปในตัวด้วยแล้วโดยปกติแล้วการที่เคยบวชนี้มีการมาปฏิบัติธรรมบ้างไหมที่ที่ก่อนก่อนหน้านั้น
ไม่เคยเลยครับนี่เป็นที่แรกที่ได้มาลองปฏิบัตินี้นะ
อ๋อนี่ที่แรกเลยแสดงว่ามาที่นี่มาบวชไม่พอก็ยังได้ปฏิบัติปฏิบัติตัวเองด้วย
ใช่ครับ
ที่นี่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมเพราะการเข้ามาบวชบางครั้งถ้าคนไม่เข้าใจว่ามาบวชก็คิดว่าบวชธรรมดาแต่ที่นี่บวชเพื่อเรียนเพื่อศึกษาแต่ในการศึกษาที่นี่เป็นการศึกษาตัวเองก็คือการปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ได้อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ในช่วงปิดเทอมด้วย
ใช่ครับ
แล้วโดยปกติถ้าเมื่อก่อนไม่ได้มาบวชเนี่ยชีวิตประจำวันเราไปทำอะไรบ้าง
ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรครับเหมือนเราใช้ชีวิตไปวันๆให้ผ่านไปวันๆนี้เฉย
อืมเราพอเรามาใช้อย่างนี้เห็นความแตกต่างบ้างไหม
ๆได้เห็นถึงความแตกต่างชัดเจนเลยครับว่าบางอย่างบางทีเราควรจะทำในวันนี้เลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม บางที ก็ชีวิตก็ยังอยู่บนพื้นฐานของความประมาทนะบางทีสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นบางทีมันอยู่รอบตัวเรา ก็บอกชีวิตข้างนอกเนี่ยบางครั้งอยู่บนพื้นฐานของความประมาทบางครั้ง เราไม่รู้เลยว่า อะไรจะเกิดขึ้นแต่อยู่ที่นี่สอนให้รู้เรื่องของสติ รู้กับปัจจุบันนะ แล้วชีวิต ความเป็นพระตอนนั้นได้สอบอารมณ์ได้ ปฏิบัติ ครูบาอาจารย์แนะนำอะไรบ้าง
ก็แนะนำวิธีว่า บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็ควรจะไปโฟกัสกับมันเลยว่า
อืม
สมมุติถ้าเจ็บก็ให้กำหนดว่าเจ็บหนอเจ็บหนออย่างงี้
อืม อืม ก็คือการปฏิบัติในการที่จะ ดูสภาวะตามความเป็นจริงของเรา แล้วถ้าออกไปข้างนอกนี่ จะลืมไหมเนี่ย
ก็พยายามจะปฏิบัติ
อืม
หาเวลาปฏิบัติเพิ่มครับ
ก็ให้ระลึกถึงอยู่เสมอว่า ตลอดระยะเวลาที่เราอยู่เป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ย อะไรที่ครูบาอาจารย์หรือพระพี่เลี้ยงแนะนำ ก็ให้ระลึกถึงตรงนั้น เมื่อระลึกถึงวันนั้นเนี่ย มันจะเป็นอานิสงส์ที่ว่าได้เห็นประสบการณ์ที่เรามาที่นี่แล้วก็จะเห็นประโยชน์มันนะแต่ถ้าเราไปแล้วเราไม่นึกถึง ก็จะไม่เกิดประโยชน์นะแล้วสำหรับความคิดของ น้องเฟิร์สนะชื่อเฟิร์สนะ
ครับ
คิดว่าอยากจะ เอาประสบการณ์ตนเองวันนี้แนะนำ ผู้ที่อยากจะมานี้อย่างไรบ้าง
ก็อยากให้ ผู้ที่อยากมาลองก็ได้เปิดใจมาลองเลย ปฏิบัติเลยครับ
อืม
อยากให้ทุกคนได้ลองมาเข้ามาปฏิบัติดู เพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่าง ก็มันไม่ได้เป็นของไกลตัวขนาดนั้น เราสามารถ
อืม
กำหนดแล้วก็ดับทุกข์ได้โดยการปฏิบัตินี้
อืม อืมอืม คือการมาเรียนรู้ความทุกข์ ว่าสิ่งที่ทุกข์มันก็อยู่อยู่ในตัวเราเนี่ยแหละ ทุกข์เกิดขึ้นจากความคิดบ้างทุกข์เกิดจากการกระทำของเราบ้างเพราะว่าเราขาดสติ เราก็จะได้เห็นความเป็นจริงนะเพราะงั้นเป็นการแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามา มีเพื่อนเคยสนใจมาไหมแล้วขณะที่เราบวชเนี่ยเคย อยากจะตามเรามาไหม
อ่ายังไม่มีครับ แต่ถ้าออกไปก็หวังว่าจะได้ชักชวนคนอื่นมาลองปฏิบัติตามนะครับ
ยัง อืมนะก็ดีแล้ว คิดว่าโอกาสในครั้งต่อไปเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะมาอีกครั้ง
ถ้าสำหรับการบวชเป็นพระภิกษุนี้อาจจะยังไม่แน่ใจครับ แต่ถ้าเป็นกลับมาปฏิบัติก็จะหาเวลาว่างกลับมาทำแน่นอนครับ
เคย เคยคาดหวังไหมก่อนก่อนที่เราจะอยากจะมาบวชเนี่ยเคยคาดหวังอะไรในครั้งนี้บ้าง
อ่าไม่ช่วงที่ก่อนจะมาบวชไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะได้มาปฏิบัติหรืออะไรเลยครับแค่รู้สึกว่าอ่าอายุยี่สิบแล้วก็อยากจะมาบวชให้คุณแม่อย่างนี้แต่พอได้มาเข้ามาก็ได้ปฏิบัติก็รู้ถึงว่าแบบเรามันไม่ได้เป็นของไกลตัวอะไรขนาดนั้น
อืม อืม อืมอืม ก็ถือเป็นการเรียนระยะสั้นนะเป็นระยะสั้นที่การเรียนในทางชีวิตในการปฏิบัติธรรม เพราะการปฏิบัติธรรมมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ชีวิต คือชีวิตคนเราจะเดินออกซ้ายออกขวาบางครั้งขึ้นอยู่กับว่าสติของเราจะระลึกถึงอะไรบ้าง เพราะวันนี้น้องเฟิร์สได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ ก็แม้จะเป็นเพียงแค่ระยะสั้นๆ แต่คิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับการที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติตนเองให้มันเกิดประโยชน์ เพราะงั้นไม่ว่าเราจะนำไปใช้ชีวิตในการเรียนหรือการทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นนะ แล้วในความนึกคิดในการที่เราว่าประทับใจกับสิ่งต่างๆในวัดเนี่ยเราประทับใจอะไรบ้าง
ผมค่อนข้างประทับใจหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นพระพี่เลี้ยงหรือว่าพระที่ประจำในวัดแล้วก็บุคลากรภายในวัดครับทุกคนคอยช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งกิจกรรมในวัดก็เป็นเหมือนเป็นกิจกรรมประเพณีที่สวยงามมากครับอย่างเช่นเวียนเทียนนี้ก็เป็นประเพประเพณีที่ดีงาม
อืม อืม อืมอืมอืมมีความชอบอยู่ เพราะว่าเป็นก็เรียกว่าวัด Wat Ram Poeng จะมีทุกวันพระ ใช่ แต่ที่อื่นจะไม่ไม่ไม่ค่อยมีจะหายาก เพราะที่นี่จะมีทุกวันพระ
ใช่
เพราะว่าเจ้าวาดเราจะรักษาขนบธรรมเนียมแบบไทยๆไว้ และที่สำคัญในโครงการนี้ก็เห็นได้ร่วมโครงการ แล้วมีกิจกรรมสงกรานต์เป็นไงบ้าง เห็นแล้วเป็นไงบ้าง
ผมผมช่วงไม่คิดว่ามันจะมีกิจกรรมแบบนี้เลยครับพอได้มาลองก็รู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่แบบมันสวยงามเป็นขนบธรรมเนียมไทยที่แบบน่าเคารพมากครับ
อืมก็เป็นการเล่นๆแล้วก็ทำความเคารพกันเลยว่าดำน้ำพระสงฆ์แล้วเราก็รู้สึกได้ร่วมในโครงการตรงนั้นก็คืออย่างน้อยก็มีคนมา
ใช่
อวยพรให้เราแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมเขาแล้วเห็นเมื่อก่อนที่จะลาสิกขาเนี่ยพระพี่เลี้ยงและครูอาจารย์ได้นำพาไปวัดต่างๆเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้ไปเที่ยวชมได้ไปดูว่าสถานที่ต่างๆเป็นยังไงมีครับ
อืม
รู้สึกว่าก็ได้เป็นการเปิดโลกเพราะปกติบางทีเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้าไปด้วยตนเองอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืมปกติก็ยากนะที่จะไปวัดต่างๆมาโครงการนี้ก็จะได้นำพาไปเราจะได้รู้จักไปหลายที่ไหม
ใช่ หลายที่มากเลยครับ
ก็เป็นวัฒนธรรมของที่นี่ที่จะพาพระสงฆ์ที่บวชในโครงการและก็สามเณรไปทำความเขาเรียกว่าทำความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์แล้วก็ได้ไปชมสถานที่ที่เป็นแบบวิถีพุทธของเราก็จะได้ให้ทุกคนนั้นจะได้เรียนรู้และก็ซึมซับอย่างน้อยก็ได้ปลูกฝัง คนที่ไม่เคยเข้าวัดก็ได้เข้าวัด แล้วก็เป็น ความสวยงามในเรื่องของการกระทำเป็นประเพณีที่เป็นการเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เรียกพระเถรานุเถระนะ ก็วันนี้ก็ได้พูดคุยเป็นพอประมาณนะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ อันล้ำค่าอีก ครั้งหนึ่ง ที่น้องเฟิร์สได้เข้ามาศึกษาแล้วก็เรียน เป็นช่วงเรียนระยะสั้นในช่วงปิดเทอมเนาะเพราะว่าที่อื่น บางทีเราไม่มีโอกาส แต่วันนี้ก็ได้โอกาสและถือเป็นความโชคดีน้องเฟิร์สนะ ก็ ก่อนที่จะกลับไปสู่ทางโลก อีกครั้งหนึ่ง หลวงพี่ในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ยังอยู่ที่นี่ก็ขออวยพรนะ อวยพรให้ ได้กลับไปใช้ชีวิต ที่ดีโดย อย่างมีสติและก็การกระทำอะไรต่างๆแต่ก็ให้ระลึกถึงคำสอนของครูบาอาจารย์และเราก็จะได้ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทบนพื้นฐานของคนมีสตินั่นเองนะ อ่ะวันนี้ก็ได้คุยกับ น้องเฟิร์สซึ่งเป็นพระสงฆ์ที่ลาสิกขาไป อ่าก็ เป็นการพูดคุย ที่ดูค่อนข้างจะมีสมาธิ และก็มีสติ นี่แหละคือประสบการณ์ที่ได้เข้ามาบวชก็น้องก็ยังบอกว่ายังทำตัวไม่ถูกว่าการเป็นพระแล้วพลิกตัวเองมาเป็นฆราวาสนี่ก็ยัง เกรงๆอยู่ ก็เป็นธรรมดาเวลาอยู่ในผ้าเหลืองก็ยังอยู่ในความสำรวม พอเราลาสิกขามาก็อาจจะต้องปรับตัวอีกนิดหนึ่ง ก็วันนี้ก็ได้พูดคุยกันพอสมควรวันนี้ก็ขอเจริญพร